แต่การที่เรามีกลุ่มก้อนพุทธวจนะอย่างเนี้ย โอ้เรารู้พระสูตรกันขึ้นเยอะเลยใช่ไหม เราทรงจำพระสูตรกันได้ต้องเยอะ นะเราเชื่อมโยงพระสูตรกันได้ จริงๆเขาน่าจะดีใจนะ ศาสนารุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การที่ศาสนารุ่งเรืองก็คือ คำของศาสดารุ่งเรืองขึ้นมา อยู่ในความสนใจของมหาชน อยู่ในการทรงจำของมหาชน อยู่ในการคิดตริตรึกใคร่ครวญใน มหาชนนั้นๆและธรรมพระศาสดาจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น วิริยะความเพียรอุตสาหะจะตามมา เราสร้างคนให้บรรลุธรรมขึ้นมาอีกมากมาย และคนเหล่านั้นก็บรรลุธรรมโดยคำศาสดาเขาเองนี่แหละ ซึ่งต่างกันกับคำพูดที่คนมักจะพูดว่าคำพระพุทธเจ้ายาก แต่พระเจ้าบอกคำของพระองค์น่ะรู้แค่เพียงคำเดียวแล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ เป็นพหูสูตรหลุดพ้นได้แล้ว พระสูตรเหล่านี้เราไม่เคยเจอไม่เคยมีใครบอกมาก่อนเลยว่าคำพุทธเจ้าง่ายขนาดนี้ ง่ายขนาดแค่ขอคำเดียว นะ แล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมหลุดพ้นได้ สิ่งเหล่านี้ มันจะเปิดธรรมที่ถูกปิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะการที่เราเข้าไปเสพคบ เมื่อเราไม่เสพคบคำศาสดาเราจะไม่เจอความอัศจรรย์ในคำของพระศาสดา ใช่ไหม จะไม่เจอธรรมะที่เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ เราก็จะมองไม่ออกว่าคำศาสดาล้วนๆดียังไง แล้วก็จะไปคิดวนอยู่แต่ว่าต้องมีใครสักคนมาอธิบายเอาใครสักคนนะเป็นเราได้ไหมล่ะ เป็นเราทุกคนเองเนี่ย แล้วผู้เจ้าเนี่ยให้เราเนี่ยพึ่งใครสักคนไหม ไม่ใช่เลยใช่ไหม ถ้าผู้เจ้ามองว่าคำ ตถาคตยากขนาดนั้นต้องรอใครมาอธิบายผู้เจ้าคงบอกแล้วล่ะ ว่าอานนท์ นะ ไอ้ที่ตถาคตบอกพึ่งตนพึ่งธรรมมันไม่ใช่แล้วนะ ต้องพึ่งสาวกคนนั้นพึ่งสาวกคนนี้แต่ผู้เจ้าไม่เคยเลยเห็นไหม ผู้เจ้าบอกอานนท์ในกาลบัดนี้ก็ดีในกาลล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ทำไมผู้เจ้าไม่กลัวพวกเราหลงทางเหรอ เอาตัวเราเองเป็นที่พึ่งแล้วก็เอาธรรมะของพระองค์เป็นที่พึ่ง เพราะพระองค์เชื่อมั่นแล้วว่าธรรมะพระองค์เนี่ย ถ้าใครเสพคบเข้าไปจริงๆจังๆเนี่ยเดี๋ยวรู้ได้ เดี๋ยวกระจ่างได้ ไม่ต้องรอใครหรอก ผู้เจ้าสัพพัญญูอ่ะ ผู้เจ้าต้องรู้อ่ะ ว่าเราโอ้อ่านภาษาก็ยากอะไรก็ยากกว่าจะนั่นกว่าจะ แต่ไม่สนใจเลยเธอต้องพึ่งตนพึ่งธรรม นะ แล้วก็บอกให้เจริญสติปัฏฐานสี่ การเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วมีสุตตะมากเนี่ย มันจะเกื้อกูลต่อ การเจริญภาวนา เหตุปัจจัยของการเกื้อกูลต่อการเจริญภาวนา เป็นผู้มีอาหารน้อย มีกิจการงานไม่มากนะ เป็นผู้มีสุตตะมาก นะ แล้วโยมดูสุตตะยังแก้ได้อีกต้องหลายเรื่อง เราเคยเจอไหมสาวกมาบอกว่า สุตตะแก้อะไรได้ ใช่ไหม อาตมาก็คอสาวกมานานนะ 20-30 ปีอาตมาก็ไม่เคยเจอ ว่าสาวกจะบอกว่าสุตตะมีความสำคัญมีแต่ดิสเครดิตสุตตะทั้งนั้นเลย รู้จำไม่รู้จริงระวังนะอะไรต่ออะไรเนี่ย ดิสเครดิตความจำหมดเลยแต่ผู้เจ้าไม่เคยเจอเราไม่เคยเจอผู้เจ้าที่ จะมาตำหนิการทรงจำ นะ ในลักษณะ พระสูตรปริยัติที่เป็นงูพิษก็คือไม่ใคร่ควรให้ดีนั่นเอง นะ แต่ประโยชน์การทรงจำการทรงจำเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอน และคนไม่มีการทรงจำสอนไม่ได้ด้วย ต้องเป็นสัตว์ที่มีสัญญา ดังนั้นการทรงจำเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม นะ ต้องจำได้ก่อน จะจำได้ต้องได้ฟัง <coughs> ได้ฟังได้เสพครบ นะ แล้วฟังแล้วเสพครบคำใคร ถ้าเสพครบคำปริพาชก ก็จะติดตึกในคำปริพาชก ศรัทธาคำของใครชอบใจธรรมะของใครเขาถามกันในครั้งพุทธกาล เธอชอบใจธรรมะของใคร นะใครพูดแล้วเธอสนใจ อ๋อสมณะโคตมะ พูดแล้วเราสนใจใช่ไหม ท่านประกาศการตรัสรู้ของท่านเป็นสัพพัญญู รู้แจ้งโลกทั้งปวงอย่างนี้ ลองไปฟังหน่อยสิ อย่างใน60กว่าล้านคนในประเทศไทยมีใครจะประกาศว่าตรัสรู้ไหม <laughs> ไม่มีนะ งั้นไม่ใช่คนจะมาประกาศอย่างนี้กันเล่นๆเหมือนกันนะ ใช่ไหม ประกาศแล้วมันก็ต้องรู้จริงอ่ะ นะ อยู่ๆนั่นเลยเบสประกาศผมตรัสรู้แล้วครับเป็นพระพุทธเจ้า เดี๋ยวจะมีคนมาลองภูมิเยอะเลย <laughs> ใช่ไหม มาลองถามไปถามมาชักเริ่มจนแล้ว ใช่ไหมโน่นก็ตอบไม่ได้นี่ก็ตอบไม่ได้หมดท่าอะไรนะ รู้แจ้งโลกจริงป่ะล่ะ รู้จริงใช่ไหม มาเลยใครต่อใครเข้ามาลุมถามผู้เจ้าตอบปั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 บได้หมดเลยอ่ะ ใช่ไหม ไม่เคยจนเลย อัคคิเวสนะ มือฉมังฉมังเนี่ย เที่ยวล้มวาทะคนก็มาหมดเนี่ยเจอผู้เจ้าเป็นไงจอดอีก นะ เนี่ยพิสูจน์กันแบบเห็นเห็นเลย นะ
เห็นว่าในสมัยก่อนก็จะมีบุคคลที่เข้ามาโจทย์พระเจ้า แบบนี้อยู่เรื่อยๆ
เรื่อยๆ แล้วก็มากันโอ้แห่กันมาเป็นพยานกันนะ อัคคิเวสนะนี่พา มา เจ้าลิชวีมาด้วย500แล้วมั้งนะ มาฟังวันนี้จะล้มวาทะสมณโคตมะให้ดูนะ ก็เรียบร้อย นะ โดนล้มวาทะเองนะ
แล้วคนที่มาโจทย์ ก็พอตัวพอสมควรเขาก็เก่งพอสมควร
แล้วก็เก่ง แล้วก็ยอมรับด้วยนะ
สุดท้ายยอมรับ
สุดท้ายยอมรับแพ้เป็นแพ้นะ
ใน คำพุทธเจ้า
แต่นี่คนโจทย์ของเราเนี่ยชอบอยู่ในเงามืดไง เงียบๆรู้ชื่อก็ไม่ได้นะรู้นามสกุลก็ไม่ได้นะ โวยวายอีกนะ มันต้องรู้ได้นะมันต้องอาจหาญหน่อยสินะเอามานั่งโต้กันเลย ถ้าคุณคิดว่าองค์ความรู้คุณแน่นอนเนี่ย มา ใช่ไหม มาคุยกันมาโต้กัน ใช่ไหม <coughs> เวลาเขายกคำใคร อรรถกถาโน่นพูดอย่างนี้อรรถกถานี้ ไอ้อรรถกถานี่มันใครนะมันชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนี่ย ใช่ไหม มันคลุมเครือเหลือเกินน่ะ ทุกอย่างมันตีโยนอรรถกถาหมดเลย ถูกบ้างผิดบ้างอรรถกถา หาตัวไม่เจออรรถกถามันใครนะ เดี๋ยวก็พุทธโฆษาจารย์เดี๋ยวก็คนโน้นคนนี้ บอกว่าอรรถกถาคือพุทธโฆษาจารย์ อ่ะคนเดียวใช่แน่นอนหรือเปล่าเอาคนเดียวนะคนอื่นไม่เอาใช่ไหมโอ้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวแถมอีกแล้ว เอาขอคนโน้นด้วยเอาขอคนนี้ด้วย <coughs> เอาอรรถกถาที่อยู่ในพระไตรปิฎกเท่านั้นนะ โอเคไหมโอเคถ้าโอเคแล้วอาจารย์ทุกวันนี้อ่ะ ที่พูดเองอ่ะเอาไหมล่ะ ใช่ไหมเอาตกลงอรรถกถาจบที่ใครอ่ะ มันก็ขยับมานอกพระไตรปิฎกแล้ว ใช่ไหม เพราะว่าอาจารย์เราก็ออกหนังสือ แต่งเองเขียนเอง ก็บอกนี่ อรรถกถาเหมือนกันนะฟังได้ ก็เลยอรรถกถาหาที่จบไม่ได้ มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอาจารย์โน้นอาจารย์นี้ เราก็ วกไปคำถามใน10พระสูตรเดิมๆอ่ะ อรรถกถาสาวกไหมล่ะ สาวก แล้วสาวกทำคำพูดได้เป็นอากาลิโกไหม มีสาวกคนไหนพูดแล้วเป็นอากาลิโกทุกประโยคทุกคำพูดเหมือนพระพุทธเจ้า ไหน ยกสาวกสักคนมาสิว่า ใช้ได้ตลอดทุกครั้ง นะ พระสารีบุตรยังไม่เคยกล้าบอกรับรองคำพูดตัวเองว่าอากาลิโกเลย ใช่ไหม ไม่มีสาวกคนไหนกล้ารับรอง มาอันที่สอง สามารถพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันไหม ทำได้ไหม ศึกษาคำสาวกกันมาก่อนทั้งนั้นน่ะเนี่ย มีไหมล่ะ มีอาจารย์คนไหนบอกว่า คำเราสอดรับไม่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตมีใครกล้าบรรลือสีหน้าตรงนี้ไหม ไม่มี เพราะถ้าเขาบรรลือสีหน้าตรงนี้นะว่าทำได้อย่างนี้นะ ขนานนามเขาเลยว่าตถาคต เพราะพระเจ้าบอกนี่แหละความสามารถตรงนี้ ทำให้พระองค์ได้ถูกรับการขนานนามว่าตถาคต นะ แล้วมีสาวกคนไหน ถูกเรียกว่าตถาคตบ้าง ไม่มี คือ 100% ต้องร้อยจริงๆนะเป๊ะต้องเป๊ะจริงๆอ่ะผิด นิดเดียวหนึ่งครั้งในชีวิตก็ไม่ได้ พระเจ้าไม่มีหนึ่งครั้งในชีวิตก็ไม่มีพลาดเนี่ย คำเดียวก็ไม่มีพระเจ้าบอก นะ ความสามารถเก่งรองจากศาสดาลงไปคือพระสารีบุตร เคยถูกพระเจ้าตำหนิไหม ในคำพูดเคย แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าไม่อากาลิโกแล้วนะ คำไม่สอดรับแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เพียงหนึ่งครั้งหลายครั้งพระสารีบุตรนี้ก็หลายครั้ง นะ ทั้งเรื่องคิดทั้งเรื่องการพูดนะ พวกเราก็ <coughs> รู้พระสูตรกันหมดแล้วเพราะเคยยกมาให้หลายครั้ง อย่างนี้ นี่ดูหลักการง่ายๆอยู่ และผู้เจ้าบอกว่าท่านกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว มีสาวกทำได้ไหมล่ะ โยมลองตรวจดูหนังสือสาวกนะ มีพลาดไหมมีทั้งนั้นนะ มีพลาดหมดเลย เอามาตรวจกันได้เลย ทุกคนเลยมีคำพูดพลาดหมดเลยไอ้ที่พิมพ์กันอยู่เนี่ย มีหมดนะ นั้นคนคนเดียวที่ประกาศได้ขนาดนี้ ดังนั้นเรื่องการบัญญัติธรรมและวินัยเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไม่ใช่เรื่องง่ายยาก เราคิดว่าใครก็พูด หลักธรรมได้ไม่ง่ายขนาดนั้น
ขอโอกาสครับ มีหลายคนก็จะเข้าใจตรงนี้ผิดว่า และอย่างที่พระอาจารย์กำลังอธิบายพุทธวจนะอยู่กำลัง สอนเรื่องพุทธวจนะอยู่อันนี้ก็เป็น หนึ่งในอรรถกถาหรือเปล่า
แล้วเราให้ท่องคำที่เราอธิบายไหม ไม่ได้ให้ท่องนะ แล้วเราทำหนังสือที่เราพูดอย่างนี้ไหมไม่เคยมีนะ หนังสือทุกเล่มต้องเป็นคำตถาคต คำที่เรามาอธิบายแล้วเขียนเอง นะ ไม่เคยมีนะ แล้วเราก็ไม่ทำ และเวลาให้เด็กๆท่องในโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะเราไม่เคยให้ท่องคำเราเลยนะ คำเราก็มีผิดพลาดได้ ทั้งที่เราพยายามพูดคำตัวเองน้อยที่สุด เชื่อมพระสูตรเชื่อมพระสูตรเชื่อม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 ให้ดู นะ มันก็มีผิดพลาดได้เหมือนกัน ดังนั้น พวกซีดีเทปอะไรเนี่ยจะเอาไปถอดเทปแล้วทำเป็นหนังสือเนี่ยอาตมาบอกอย่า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 ไม่เอา ไม่ทำมันมีพลาดหมดนะ เราฟังเราเองเรายังรู้เลยเราพลาดตรงไหนบ้าง นะใช่ไหม ดังนั้นหนังสือ ที่ออกมาเป็นตัวอักษรเป็นบทพยัญชนะต้องเป็นคำตถาคตเท่านั้น นะ แล้วเวลาโยมท่องเนี่ยโยมท่องแต่คำตถาคต นะ นั้นหลักการพวกนี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่เสพครบเนี่ยไม่รู้ ใช่ไหม ก็นึกว่า ของเรา มีผลงาน ของเราด้วยแล้วมั้ง <laughs> ให้ฟังเนี่ยเป็นซีดีเนี่ยได้โยมฟังไปก็ผ่านไป ฟังไปแล้วรู้ว่านี่เชื่อมนี่เชื่อมนี่เชื่อมนี่ นะ อาตมาก็จะยกมาแค่ keyword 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 มาก็เคยบอกหลายครั้งแล้วอะไรที่ อาตมายกอุปมาเองอะไรเองอย่าไปสนใจนะ สนใจแต่อุปมาผู้เจ้า นะ
ขอโอกาสครับงั้นก็คือว่าโดยหลักเรา ฟัง ให้เข้าใจแล้วพอพระอาจารย์อธิบายขยายความคำพุทธเจ้าโดยใช้คำพุทธเจ้ามาขยาย พอเชื่อมพระสูตรเราเข้าใจแล้วให้กลับไปที่ตัวพระสูตรเนื้อแท้จริงๆ
ให้กลับไปที่ตัวพระสูตรเนื้อแท้เราถึงเขียน เล่มข้อหน้าของพระสูตรทั้งหมด ดังนั้นในเล่มเล็กๆเนี่ย ก็ไม่ได้ดึงพระสูตรมาทั้งก้อนน่ะ ก็ดึงมาเฉพาะ keyword ที่สำคัญ นะ ดังนั้นเราก็ใส่เล่มข้อหน้าไว้ให้ด้วยเพื่อให้เราทั้งหลายเนี่ย เข้าไปอ่านพระสูตรเต็ม เราถึงมีการทำพุทธวจนปิฎกขึ้นเพื่อให้มีพระสูตรเต็มขึ้นมา เพื่อให้เราได้เสพครบไง เต็มๆเนี่ยเป็นยังไง ใช่ไหม เป็นอย่างนี้
นี่ก็เป็น อะไรอ่ะที่พระอาจารย์ มองไว้ว่าจะทำหนังสือพุทธวจนะ แล้วก็ใช้วิธีทำโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยน ใน
อืม
คำที่อยู่ใน พระไตรปิฎกเดิม
อืม
แม้ว่าคำนั้นเขาจะผิดก็ตาม
นะฮะ
อันนี้เป็นแง่มุมอันหนึ่งในการทำหนังสือครั้งนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิด ไปปรับเปลี่ยนอะไรที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย
โอ้โหนี่โดนอีกหลายกระทงเลย เห็นไหม มองไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เปลี่ยน บาลีสยามรัฐผิดเราผิดด้วย นะแรกๆคนงงทำไมต้องผิดตามเขามีผู้หญิงอยู่คนนะ เขาจะมาพิมพ์ร่วมพิมพ์ด้วย เราทำงานช้าจนเขาโอ้โหเขียนจดหมายมาด่าว่า บอกไม่กล้าหรือไงผิดแล้วไม่ยอมแก้นะต้องไปผิดตามเขา นะไม่มั่นคงเลยอะไรโอ้โหว่า ช่างก็ว่าก็ว่าไป ฉันจะทำอย่างเงี้ยแหละ นะ จะไปแก้ทำอะไรอ่ะ เรายังไม่มีอำนาจหน้าที่ไปแก้ใช่ไหม เขาก็ผิดเราก็ผิดไปด้วยก็ทำฟุตโนตเชิงอรรถจะเป็นไรเป็นไรใช่ไหม ดอกจันเอาไว้ใส่ตัวเลขเอาไว้มาดูตรงนี้นะ ในความเห็นของผู้รวบรวมว่าจะเป็นยังไงตกออ่างไป ตกตัวเลขไปตกนั่นตกนี่ไปก็ว่าไปสิทำไมจะต้องไปแก้เขาล่ะ เอาเหมือนเดิม นั้น ข้อโจทย์ที่บอกว่าทำลายพุทธศาสนาตกลงทำลายหรือส่งเสริม เรากำลังส่งเสริมให้คนรู้คำของศาสดา ทั้งที่ทุกคนกลัวแหยงมากเลยโอ้โหเล่มใหญ่ๆนะใช่ไหม ออกหนังสือแต่คำศาสดาเนี่ยโอ้โหมีแต่คนปฏิเสธตอนแรกเนี่ยนะ โอ้ยอ่านไม่รู้เรื่องหรอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้โห ไหลมาเทมาเลยใช่ไหม คนสนใจอ่านกัน แล้วพอคนคุ้นเคยสำนวนการพูดพระศาสดา โอ้โหทีนี้อ่านสนุกเลย พอจะแพทเทิร์นคำพูดพระเจ้าจะมีเลย พอโยมเจอปุ๊บเอาแบบฟอร์มคำพูดนี้ละ เราก็จะคอยดูว่าพระเจ้าตัดตรงไหนดึงตรงไหนออกใส่ตรงไหนเข้าไปใหม่ เอามันเหมือนลับสมองกันนะ
พอชินสำนวนแล้วจะอ่านได้ไวขึ้นกว่าเดิม
ชินสำนวนแล้วอ่านได้ไวอ่านปั๊บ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 เลยทีนี้
พระพุทธเจ้าจะมีแพทเทิร์นแบบเดิมตลอดแล้วก็สามารถเชื่อมพระสูตรได้ด้วยเพราะว่า
ใช่
มี บางประโยคที่เหมือนกับพระสูตรอื่น
ใช่
ก็อ๋อจะรู้ว่าอันนี้เชื่อมกันอันนี้ได้กัน
แล้วเวลาเราท่องคำพุทธเจ้าเนี่ยนะพอท่องไปหลายๆพระสูตรจะเริ่มง่ายแล้วพอพุทธเจ้าจะมีแพทเทิร์นคำพูดแบบเดิมพอมาตรงนี้ปุ๊บหมูอันนี้จำได้แล้วฟลืดเลย นั้นเวลาท่องปาฏิโมกข์เนี่ยยิ่งท่องนานยิ่งง่ายละ เพราะจะเริ่มเจอแพทเทิร์นคำพูดแบบเดิมแบบเดิมปุ๊บเนี่ยอันนี้จำได้แล้วผ่านเติมตรงนี้หน่อยปรับตรงนี้นิดนึงอย่างเงี้ย เนี่ยคำพูดลักษณะเนี้ยของมหาบุรุษเนี่ยโยม โอ้โหยิ่งต้องเข้าไปศึกษาเลยว่า เป็นคำพูดที่ไม่มีใครทำได้เสมอเหมือน โยมต้องยิ่งแบบโอ้โหกระหายอยากจะรู้ว่าโอ้โหคนคนนี้พูดได้ยังไง พูดแบบไหนอะไรยังไงยิ่งต้องน่าเข้าไปศึกษา เนี่ย
เหมือนพระเจ้าเห็นว่า พุทธบริษัทของท่านในอนาคตเนี่ย ภูมิปัญญาอาจจะมีประมาณแค่นี้
อ่าฮะ
ต้องทำไว้ให้อย่างนี้อย่างนี้เขาถึงจะเข้าใจเขาถึงจะต่อเชื่อมกันได้
อืม
ถ้าไม่งั้นนี่เรา จะงงอยู่ในคำ จะงงอยู่ในสัจธรรมหรืองงอยู่ในสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้
ท่านบอกเลยว่าท่านเนี่ยสามารถทำให้ง่าย ทำให้ง่ายทำให้ตื้น ทำข้อความลึกให้ตื้นเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยบอกเลย ดังนั้นสิ่งที่เราบอกยากๆเนี่ยนะนี่พระองค์ทำให้ตื้นแล้วนะ นี่สุดๆแล้ว ไม่มีใครทำได้ตื้นกว่านี้แล้ว อ่าฮะ อันนั้นเอาอันนู้นอันนู้นอันนู้น
คืออยากจะแชร์ค่ะหนูจบแค่ป.3
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วฟังพระอาจารย์ประมาณ3 เดือน ก็เข้าใจค่ะ ว่าอยากมาปฏิบัติ
อืม อืม
อันนี้คืออยากจะแชร์ว่าคำของพระพุทธเจ้านี่ง่ายค่ะ
ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม
ไม่ได้ยากค่ะ
นิยมยืนยันเนี่ยจบป.3 เข้าใจคำพุทธเจ้าได้
จบป .3 ค่ะ หนูอ่านได้ค่ะ
ดังนั้นคนจบปริญญา9บอกไม่เข้าใจนี่กลับไปพิจารณาตัวเองใหม่นะ ใช่ไหม ไม่ยากหรอกนะ
ขอกับ
เจนขอไมค์ข้างหลัง
ขอโอกาสนะครับ ก็คือ
อืม
มันความจริงแล้วก็ สาวกภาสิตก็คือความจริงแล้วหมายถึงว่าพุทธโฆษาจารย์ก็คือเรามาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะฮะ
ใช่
ตอนนี้ในคัมภีร์อันนี้คนที่เขียนคือดร.ระวีภาวิไลนะราชบัณฑิต
อ่า
เป็น ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เคยอยู่องค์การนาซาแล้วก็เป็นราชบัณฑิตทางด้านพุทธศาสนา
อ่าฮะ
ก็เขียนในเรื่องของว่าเดี๋ยวผมขออ่านความจริงแล้วอยากจะฝากให้พระอาจารย์แล้วก็ให้ญาติโยมหลายๆคนช่วยกัน
อ่าฮะอ่า
เอามาแจกในเรื่องว่า ว่ามหาเถรสมาคมควรไปพิจารณาพุทธวจนะ หรือว่าจะไปพิจารณาคัมภีร์วิสุทธิมรรคกันนะฮะ
อ่า ใช่ ศาสดาเราบัญญัติเองด้านไปขอหาคำคนอื่นแต่งขึ้นใหม่แล้วบอกดี
ความจริงแล้วนี่เล่มนี้ความจริงแล้ว ดร.ระวีภาวิไลเนี่ยเขียนสมัยตอนไปอยู่นาซานะฮะ
อืม
ก็เลยเขียนไปบอกว่าในเรื่องศาสนากับปรัชญาว่าคัมภีร์สำคัญที่ศึกษาในพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎกหรือสามตะกร้าตะกร้าสามใบ อยากให้พระอาจารย์เห็นด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
คัมภีร์นี้รวบรวมโดยคำสอนของพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็น3ส่วน
อ่าฮะ
หรือปีฎกได้แก่1วินัยปีฎกหรือคัมภีร์ว่าด้วยข้อกฎข้อบังคับ2 สุตตันทปิฎกหรือพระสูตรได้แก่การรวบรวมเทศนาต่างๆและ3อภิธรรมปิฎกได้แก่รวบรวมสิ่งที่เป็นปรัชญา
อืม อืม อืม
นอกจากพระไตรปิฎกแล้วก็ยังมีคัมภีร์อื่นอีกซึ่งไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเห็นไหมอันเนี้ยไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรงนะแต่ก็ได้มีแพร่หลายกันในวัดไทยด้วย
อืม ใช่ อืม
งานชิ้นหนึ่งที่ว่านับว่าสำคัญก็คือคัมภีร์วิสุทธิมรรค
อืม
ซึ่งภิกษุชื่อ พุทธโฆษาจารย์เนี่ยได้รจนาขึ้นในลังกาเมื่อประมาณ <coughs> พุทธศตวรรษที่10
อืม
พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเกิดในตระกูลพราหมณ์ในประเทศอินเดียใกล้ตำบลโพธิคยานะฮะ
อืม
แล้วก็โพธิคยาอันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโคสะ
อืม
ก็คือในโคสะเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือได้ศึกษาคัมภีร์พระเวทแตกฉานและก่อนที่จะเกิดศรัทธาและบวชในภิกษุและบวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนา
อ่าฮะ
และต่อจากนั้นไม่นานก็กลายเป็นปราชญ์สำคัญของพระพุทธศาสนา
อ่าฮะ
คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยเป็นการรวบรวมเนื้อหาสำคัญของพระไตรปิฎก
อืม
ประกอบด้วยข้อวินิจฉัยของพระโฆษาจารย์เอง ในคัมภีร์อันเป็นรากฐานสำคัญอันหนึ่งของวรรณกรรมทางพุทธศาสนานี้ พระพุทธโฆษาจารย์ได้แจกแจงสมถกรรมฐาน10วิธีอย่างไว้อย่างละเอียดซึ่งพระพุทธเจ้าไม่คงไม่ได้แต่งไว้นะฮะ
อืม ใช่
และได้แจกแจงวิปัสสนาญาณไว้อย่างแจ่มแจ้งยิ่งๆด้วยก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ
ใช่
พุทธศาสนิกชนไทยก็ได้อิทธิพลจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้มากมีการใช้คัมภีร์นี้เป็นตำราการศึกษาขั้นสูงในสำนักสงฆ์ของไทย
ใช่
ก็ตรงนี้ก็เลยอยากเรียนพระอาจารย์ว่า ถ้าเถรสมาคมจะพิจารณาเนี่ยควรพิจารณาคัมภีร์วิสุทธิมรรคไม่ใช่มาพิจารณาพุทธวจนะ
นะฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น มหาเถรสมาคมต้องพิจารณาใหม่เพราะว่าถ้าเกิดการนั้นเพราะว่า บาลีสยามรัฐมันเป็นดำริของรัชกาลที่1รัชกาลที่5ซึ่งจะผิดวัตถุประสงค์ด้วยนะฮะ
ใช่
เพราะนั้นเถรสมาคมก็จะทำผิด
ใช่
พระดำริของทั้งร.1และร.5 นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพุทธวจนะสำคัญที่สุด
ใช่ อ่าฮะ
เพราะนั้นเขาต้องไปพิจารณาในเรื่องของคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่า ยกเลิกออกไปหรือต้องเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เป็นอรรถกถานะฮะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ ดูสิเราไปชูใครอ่ะ เราชูใครก็ไม่รู้อ่ะ นะ หลุดพ้นจริงหรือเปล่านะเป็นสัพพัญญูหรือเปล่า ต่อให้เป็นอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาแต่พระเจ้าบอกเธอก็เป็นแค่ผู้เดินตามมัคคานุคา นะ เราเอามาเทียบชั้นกับคำพุทธเจ้าเนี่ย นะ ไม่ใช่ฐานะเลยนะ
ขอโอกาสครับอาจารย์
อ่าฮะจากไหนนะ
สารไม้ชั้นบนนะฮะ
อ่าฮะ
พอดีผมศึกษาพุทธวจนะมาก็นานพอสมควร
อ่าฮะ
และเราเข้าใจว่า มันเข้าใจว่าความคิดนี่ไม่ใช่เรา จะพอไหวไหมอาจารย์
ใช่ ก็ได้สิ ใช่
มันสามารถปล่อยวางได้ว่ารู้แล้วอ๋อความคิดนี่ไม่ใช่เรานะอย่างเงี้ย
ใช่เกิดดับไหมล่ะความคิดเกิดดับหมดอ่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ใช่ไหม นะ อะไรเกิดดับไม่ใช่เราหมดอ่ะ นะวิญญาณยังไม่ใช่เราเลยอย่าว่าแต่ความคิดเลย นะวิญญาณที่ไปรู้ความคิดก็ไม่ใช่เรา จิตก็ไม่ใช่เรา นะ ถ้าเขาไปบอก ไปผสมคำกันอย่างนั้นเนี่ย ให้เป็นคำว่าถ้า คำสาวกนอกแนว นะอย่าไปฟัง คำสาวกในแนวฟังได้ นะ แล้ว จบที่สาวกคนไหนอ่ะ สาวกเองก็พูดไม่เหมือนกันยังไม่รู้ตัวเองใช่ไหม เนี่ย สาวกพูดเหมือนกันหมดไหมโยมว่า ถ้ามันเหมือนกันมันจะแตกเป็นวัดบ้านวัดป่าในป่าก็มีหลายป่าหลายแบบมันจะยุ่งเหยิงกันอยู่ทุกวันนี้เหรอเนี่ยใช่ไหม ไม่เห็นโทษนะ แล้วดูสิ เดรัจฉานวิชาเฟื่องฟูมาขนาดเนี้ย ทั้งที่เราก็รู้ว่าไม่ใช่คำสอนของศาสดาเรา แล้วก็ยังมีการเอาชื่อศาสดาเราไปใส่ไว้ด้วย นะ เนี่ยโอ้โหยิ่งทำให้ แบบ เหมือนศาสนาพุทธกลายพันธุ์เลยเราทำลายกันเองนะ พุทธบริษัทเนี่ยทำลายคำพระศาสดาด้วยตัวเองเลย ต้องไปจัดการเรื่องเดรัจฉานวิชาดีกว่าใช่ไหม <coughs> หรือไม่ต้องจัดการก็ได้ แต่ขออย่าโกหกพุทธบริษัทว่า สิ่งนั้นเป็นคำสอนศาสดาแค่นั้นเองอ่ะก็ต้องพูดให้ชัดว่า สิ่งนั้นเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติ ดังนั้นใครจะศรัทธาสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติก็ตามสะดวก เราก็ไม่ได้ว่านะ แต่ผู้เจ้าว่าไว้นะ แต่คำสอนเรามันไม่มีอยู่แล้ว ถ้าคำสอนเรามันไม่ตรงกับผู้เจ้าก็ต้องฟังผู้เจ้าอย่ามาฟังคำสอนเรานะ
ขอโอกาสครับถ้าที่เคยคุยกับ คนโดยทั่วไปครับก็ พอบอกว่า น้ำมนต์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ส่วนใหญ่จะ รู้นะครับแล้วก็เข้าใจว่าใช่ ยอมรับว่าใช่ แต่เหมือนกับมองว่า เป็นอุบายในการที่จะ ทำให้เกิด ความสบายใจความสุขทางใจหรืออะไรประมาณอย่างนี้
นี่คิดเองไง
ครับ
แต่ผู้เจ้าบอกเป็นมิจฉาทิฏฐิไงคือก็เพราะไม่ฟังผู้เจ้านั่นเอง ไปคิดเอง นะ คือเราคิดว่าเป็นการดึงคนเข้ามาเครื่องรางของขลังเป็นการดึงคนเข้ามาให้มีศรัทธาไว้ก่อนดีกว่า ผู้เจ้าคิดตรงนี้ไม่เป็นตั้งแต่แรกเหรอ ถ้าอันนั้นมันดีจริงเนี่ย สิ่งนี้มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ถ้างั้นผู้เจ้าก็บอกอาสารีบุตรไป ปลุกเสกนะได้ดึงคนเข้ามานะ ไปทำน้ำมนต์เครื่องรางของขลังนะจะได้ดึงคนเข้ามาเป็นเบื้องต้น แล้วเดี๋ยวค่อยให้เขามารู้ธรรมะเคยสอนแบบนี้ไหมไม่มี นะ
ขนาด มีฤทธิ์จริงพระพุทธเจ้ายังไม่ให้แสดง
มีฤทธิ์จริงยังไม่ให้แสดงเลย แล้วนี่ไม่ใช่ฤทธิ์ด้วยนะอย่าไปคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นฤทธิ์นะ เดรัจฉานวิชาเลยนะ ฤทธิ์นี้ต้องทำสมาธิได้นะ เดรัจฉานวิชาไม่ต้องทำสมาธิได้หรอก นะ